กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยต่อรายงานประจำปี 2565 กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพผมได้อ่านรายงานก็สวยงามเรียบร้อยดีครับสานพลังสสสสร้างนวัตกรรมสื่อสารสุขท่านประธานที่เคารพครับสสสนั้นจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพพุทธศักราช 2544 มีหน้าที่หลักในการสนับสนุนกระบวนการสร้างเสริมสุขภาพในประเทศไทยได้ทำงานสนับสนุนและร่วมมือกับหน่วยงานและภาคีเครือข่ายต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนภาคประชาสังคมมหาวิทยาลัยและชุมชนท้องถิ่นในการส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีท่านประธานที่เคารพครับจะว่าเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ผมรู้สึกและสัมผัสได้ครับว่าตั้งแต่มีการทำงานของสสสทำให้คนไทยครับหันมาใส่ใจและห่วงใยในสุขภาพเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตดีมาโดยลำดับในโอกาสที่ท่านได้มารายงานต่อสภาในวันนี้ผมคงไม่ใช้เวลานี้ในการตั้งข้อคำถามแต่ผมขออนุญาตที่จะได้ตั้งข้อสังเกตบนพื้นฐานของความห่วงใยเป็นข้อเสนอแนะซึ่งท่านผู้บริหารสสสท่านคณะกรรมการก็คงจะทราบดีแต่ผมเพียงแต่มาเน้นย้ำมาเสนอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเส้นทางที่ท่านเดินมาตลอดระยะเวลานั้นถือว่ามาถูกทางแต่ว่าข้อเสนอ5ประการของผมดังต่อไปนี้ผมหวังว่าจะทำให้เส้นทางในการเดินไปสู่เป้าหมายนั้นประสบผลสำเร็จได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นผมมีข้อสังเกตข้อห่วงใย5ประการด้วยกันครับประการที่1ครับสสสในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นทำโครงการต่างๆมากมายหลายโครงการครับผมคิดว่าเราน่าจะมีประสิทธิภาพในการทำงานได้ดีกว่านี้หากเรามีการจัดหมวดหมู่จัดลำดับความสำคัญของปัญหาโครงการลักษณะเดียวกันประเภทเดียวกันควรจะได้เชื่อมโยงสอดประสานบูรณาการใช้เม็ดเงินโครงการงบประมาณในลักษณะแบบเดียวกันเพื่อลดความซ้ำซ้อนและสะดวกต่อการบริหารจัดการโครงการสะดวกต่อการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาและทำให้สสสเป็นองค์กรที่มีความโปร่งใสโดยประชาชนร่วมเป็นเจ้าของและร่วมตรวจสอบข้อห่วงใยประการที่2ครับท่านประธานครับอย่างที่เราทราบครับว่าสสสนั้นทำโครงการมากมายครับที่ปังก็มากที่แป๊กก็พอมีดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้ทุกโครงการเป็นโครงการที่ปังและก็ปังปุริเย่ยิ่งขึ้นเรื่อยๆทำอย่างไรที่เราจะมีตัวชี้วัดมีการประเมินความคุ้มค่าและความคุ้มค่าที่ได้นั้นต้องเป็นความคุ้มค่าที่ยั่งยืนด้วยครับท่านประธานครับผมตั้งข้อสังเกตโครงการประเภทที่สสสไปสนับสนุนเช่นโครงการเดินการกุศลโครงการวิ่งโครงการจัดดนตรีคำถามคือว่าถ้าเราแปลงบประมาณมาเป็นความคุ้มค่าที่ยั่งยืนมัน return กลับมา ได้คุ้มค่าการลงทุนหรือไม่ และความคุ้มค่านั้นเป็นความคุ้มค่าที่จีรังและยั่งยืนแค่ไหนอย่างไร ถามว่าแต่ละโครงการที่สสสทำมาแล้ว Impact มีไหมมีครับ ถามว่า Impact อยู่ที่ไหน Impact ไม่ได้อยู่แค่เมืองทองธานีครับ แต่ Impact อยู่ในหลายโครงการที่เกิดขึ้นโดยสสสครับ ดังนั้นผมอยากจะชี้ว่าถ้าเรามีตัววัดผล มีเกณฑ์การประเมินความคุ้มค่าที่เหมาะสม ก็จะทำให้เป้าหมายของเราชัดเจนขึ้นครับ